สวัสดีค่ะฟลอยด์พิชานันวิทยานนท์ค่ะอยู่ในกู้ก่อตั้งยูพิกประเทศไทยค่ะยูพิกเป็นแอปช้อปปิ้งออนไลน์ในรูปแบบของโซเชียลคอมเมอร์สนะคะโดยจะมีฟีเจอร์ที่โดดเด่นพิเศษ,ษให้กับสมาชิกของแอปเราค่ะคือจะได้รับเงินคืน,นทุกการซื้อน,นะคะแล้วก็จะได้รับค่าคอมมิชชั่นค่ะเมื่อมีการแชร์สินค้าลงในโซเชียลมีเดียเช่นไลน์ e b o ุ k ค่ะซึ่งเราจะเรียกสมาชิกของแอปพลิเคชันเราว่ายูพิกเกอร์ค่ะยูพิกเอามงบการตลาดจากแบรนด์และเจ้าของสินค้ามาใจ่ายให้กับ ผู้บริโภคที่เป็นยูทิเจอร์เมื่อมีการบอกต่อเกี่ยวกับสินค้าหรือโปรโมชั่นนั้นๆลงในโซเชียลมีเดียค่ะโดยยูทิเจอร์จะได้รับค่าคอมมิชชั่นนี้ในรูปแบบของเงินสดโอนเข้าบัญชีตามรอบบิลค่ะเมื่อมีคนมาซื้อสินค้าจากลิงที่แชร์ออกไปสินค้าที่ยูทิเจอร์สามารถเลือกแชร์ได้นะคะมีมากกว่า200,000รายการค่ะ จากทั้งแบรนด์ไทยและต่างประเทศนะคะเช่น L'Oreal, Olay, Pantene, Armand g a r o n JBL, m a n i Poco, Baby Love และสินค้าไลฟ์สไตล์อื่นๆอีกมากมายรวมไปถึงแบรนด์ดังใน i ิน t a g r a m ด้วยค่ะคิคพิกมองว่าการบอกตอบของผู้บริโภคนะคะเป็นหนึ่งในช่องทางการตลาดที่มีประสิทธิภาพมากที่สุดค่ะซึ่งงบการตลาดของแบรนด์ต่อปีนะคะมีมูลค่ามากมายถึงหลายหมื่นล้านบาทลหลายๆแบรนด์ค่ะจึงสนับสนุนกับการเอางบการตลาดบางส่วนนี้ ะะมาจากที่กับผู้บริโภคที่บอก่อเกี่ยวกับสินค้านั้นๆค่ะวิธีเป็นยูพิกเกอรหรือสมาชิกของแอป,ปเรานะคะก็งา่ายมากๆค่ะขั้นตอนที่1นะคะให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันค่ะใส่รหัสคําเชิญนะคะแล้วก็เลือกช็อปสินค้าชิ้นแรกชิ้นเดียวค่ะภายใต้หมวดหมู่ที่ชื่อว่ายู c ิกชอยส์ค่ะซึ่งก็จะเป็นสินค้าในชีวิตประจำวันนะคะเช่นแชมพูกระทะชุดเครื่องนอนรวมไปถึงสินค้าแฟชั่นและเครื่องสาอางค่ะ YouPick เหมาะก,กับผู้บริโภคสมัยใหม่ที่ชอบความคุ้มค่าในการซื้อสินค้าหรือ Value Shopper ค่ะเพราะท่านจะได้รับเงินคืนกับทุกทก,การซื้อสินค้าในแอปเรานะคะรวมไปถึงผู้บริโภคที่ชอบการบอกต่อการสร้าง community การแบ่งปันโปรโมชั่นและแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับคัตเกรี่สินค้าที่สนใจค่ะเช่นกลุ่ม beauty กลุ่มแม่บ้านกลุ่มชอบทำอาหารกลุ่มพนักงานออฟฟิศหรือกลุ่มเปิดสำหรับทุกคนที่ชอบโปรโมชั่นเป็นต้นค่ะ